พี่น้องจ๋าเบิ่งไข่จ้าแต่อุ้ยเต็มจุลูเลยป๊าป๊า
อืมอืม
เอาเลยป๊าอืมเป็นรุ่นแบบหนุ่ยชอบมากนะคะหงว่างนะป๊าเนาะ
ขโมยกินไข่ มะเอิกพี่น้องตำเส้นมะเอิกตำเส้นน้ำปูผมแน่นๆเลยโอ้โหโอ้
ป๊าป๊าชน เพื่อพี่เพื่อน้องค่ะคำนี้อืม
อืม
ตำโจ๊ะโจ๊ะจ้าเผ็ดแซ่บๆจ้าหมึกไข่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มือนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำตำบักหุ่งหมึกไข่ย่างค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็สิมีอ่าขนมจีนแคบหมูแล้วก็ปลาวงทอดนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะแกมผักสดต่างๆค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันจ้าหิวแล้ว
ไปศึกษากันครับผม
จ้าวันนี้ก็จะอบอ้าวนิดนึงเนาะ
เนาะ
เออ
นี่จะกินนี่
แบบแต่ว่าฝนตกด้วยจ้ะ
อืมนี่โอ้ยขอบเลยปะวงกรอบพี่น้อง
เขาอยากกินพี่น้องหมึกค่ะหมึกหนวดหมึกจ้ะหืม
อืมโอ้ยพี่น้องมึง
อืม
อือหืออืม
ปลาหมึกแซ่บคือเก่าเนาะปลาเนาะ
อืมครับ
เจ้านี้มันสดจริงๆนะมาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บน้ำกันนะอืม
นมจีนพี่น้อง
ป๊าบอกมาละ มาละกินนกล่ะ
นี่น้ำเศร้าสนามกัน ใส่น้ำกันนะครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นเส้นสดครับขนมจีน
จนจำเบิด
อืม
อืม
<laughs>
ฮะ ไม่ออก
ไม่ออกสี่หกพี่น้อง
พี่น้องจ๋าเบิ่ง ไข่จ้า แต่อุ้ย เต็มจุลูเลยป๊าป๊า
อืม อือหือ
อืมอุ้ยไข่ อร่อยปะอืมเป็นรุ่นแบบหนุ่ยชอบมากนะคะคุณ
ขโมยกินไข่
พี่น้องจ๋า อ๋อจะหมกหุงว่างนะป๊าเนาะ
มะเอิกพี่น้องต้มเส้นมะเอิก ต้มเส้นน้ำปูผม
อืม
อืม
โอ้ยสับ
ขาดบ่ได้ได้สิบมะฮุงนี่
เป็นขนมจีนกับบ้านเนี่ย
เออสิบมะฮุงเลย
อ่า
ซื้อนมจีนพี่น้อง
อืม
อือหือ
ตำแต่น้ำปูอร่อย
หอม
เส้นตำหมี่เบิร์ดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้ไปซื้อเส้นขนมจีนอยู่ตลาดมา
เป็นสิ่งสด
ค่ะ
เจ้าดังเมืองมะขาว
เส้นขนมจีนสดนะคะอันนี้ แม่หวยออกอ่ะ สี่หก
อืม ดูพี่น้อง ดู แน่นๆเลยโอ้โหโอ้ เอ้าคืออ่องสิ สุดยอดเลย
<laughs> เป็นดุนไม้เลย อืม
โอ้ตุ๊ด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 
<laughs> เฮียซะเนาะ
ว้ายเสียดายเด้
หน่วยอันเสียงบ่มี ตากฝนหลายฝนตก มาจ้าพี่น้องจ้า ป๊าป๊าชนเพื่อพี่เพื่อน้องค่ะคำนี้
ชน
อืม
อืม
เลขออกอะไร ฮะ เลขออกหยัง บอกเนี่ย
สองตัวสามตัว
โอ้
แปะใส่คักค่ะ
ลอยละสูงยาง
ว่า ร้านอันสอง เอาเขาได้คลิปบ่ เอาแย่เลยไปแล้ววันนี้ไม่ว่าอย่า
บ่มีแห้งยาง ก้มหน้าไปแล้ว
โอ้ยแม่นั่นแกเขาแปะกับแปะสามตัว
เสียใจ เสียใจ เสียใจหยังบ่ได้ซื้อเพราะบาทแม่ โอ้ พี่น้อง บ่ได้ซื้อน้ำเขา
ก็เป็นมันจม
เออ
อันเพิ่นอันบ่แม่แม่ว่าเพิ่นสองปีเตียงกับสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมหวยร้อย
เบียร์หมุนได้เบียร์แม่
อืม
หลายตัว
ซื้อหวยร้อยหนึ่ง เสียใจว่าซั่น
มามาเปียกมาละมา งานของงานที่จากร้านนี่ กองขึ้นรถโอ้ยเปียกเร็ว
แม่ยาแม่ยานางเองไงย่างนาเสาไปล่ะ <laughs> ไปหาหมูเลยบัดนี้ ไปหาหมูเลยบัดนี้แม่ยา
ไปชุมนุมกันแล้วบัดนี้
อืม
เจ้าถือบ่ข่อยถือบ่
<laughs> ดีจะบ่ซื้อค่ะ ไม่ซื้อเพราะว่า มันไม่ดวง
ดวงยังไม่มา อืมทำบักลายหนึ่ง ว่ามันหน่อย
คักเนาะยังว่า น้องจ๋า เพิ่นตำลายเต็มถาดสวดถาดละ หืม ฝัน ฝันหนึ่งแปด ออกแปดหนึ่งสอง ซื้อตัวเดียว หน่วยซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งแปด ไม่ออกอ่ะ อ้าวจมอยู่ปล่อยๆอยู่ กวน บ่ถึกหัว
อืม อืม
<laughs> ออกพศ วายุไง สี่สิบหกหกสิบสี่ไง <laughs> ซื้อแต่อันนั้นลูก ไม่ยอมซื้อพศลูก
ซื้อเดี๋ยว
ฮะ
สามใบ
ซื้ออะไร
วันเกิดพศ
หกสี่เหรอ ค่ะพี่น้องคะ ฟ้อยเรื่องหวยคักเนี่ยค่ะ <coughs> ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปฟ้อยเรื่องอัน หวยก่อน <laughs> แม่ย่ากับ แม่ย่าก็บ่มีแรงแล้วล่ะบ่ถูก <laughs> ค่ะพี่
ตามสไตล์
อืม ตามสไตล์ผู้เฒ่าเนาะค่ะ ความหวังเนาะค่ะพี่น้องคะ อยากได้หกล้านเนาะ ธรรมดาของทุกคนนะคะ เราก็ซื้อ เก็บไว้เนาะ เออ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ